ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาตกปลาครับ มาตกปลาในคลองครับผม นี่บรรยากาศ นี่ครับ ต่อแล้วครับ นี่ครับ หมุนเลยลูก นี่ครับดู
อยู่ปะ ไม่รู้อยู่ไม่น่าจะหนักๆอ่ะ
ส่วนนี้ครับของลูกก็ตอดครับ
ไม่อยู่ ไม่อยู่ เรื่องไหม
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนไปดูของลูกก่อนเลยใบไม้ติดลูกจะเฟี้ยงไงอ่ะ นี่ครับตอนนี้ คันนี้คันคันเขียวก็ตอดครับตัวนี้
นี่นะ ไม่อยู่ ไม่อยู่
ตอนนี้ มาลุ้นกันครับผมตอนนี้ครับ น้ำขึ้นอ่อยๆครับวันนี้แปดค่ำครับ ตกปลาทรายยักษ์ครับ นี่ครับ
ได้แล้วครับสองตัวถ่ายไม่ทันครับ
ตอนนี้ก็ได้มา นี่ครับ ตัวใหญ่ครับปลาทรายครับ นี่ครับ นี่ครับปลาทราย
เอาออกมาให้ดู
จับบีบหัวให้ลูก ไม่ใช่มีหนาม นี่ครับผม นี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม ปลาทรายยักษ์ครับนี่ครับผม นี่ก็เปลี่ยนเหยื่อครับผมตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อ นี่ครับกำลังออกมาเหยื่อรังครับนี่ครับ นี่ครับผม
ตัวยาวเกิน ดึงเบาๆนะ
นี่คือวิธีเหยื่อรังครับ
นี่
เกี่ยวลูกเกี่ยวก็ดู นี่ วิธีเกี่ยวครับผมเกี่ยวเหยื่อรังครับ
เดี๋ยวนี้ก็ขาดแล้ว
ครับ ตกปลาทรายว่าปลาเหล็กโคนนะครับตัวใหญ่มากครับ นี่ครับวิธีเกี่ยวเหยื่อรังครับผม นี่ครับ
นี่ได้แล้ว
นี่ครับเหยื่อ ของโปรดครับของโปรด นี่ครับ เสร็จแล้วก็เฟี้ยงครับทีนี้ครับ
ได้รักหน่อย
นี่ครับนี่คือเหยื่อรังครับผม เหยื่อรัง ตอนนี้พอได้ตึงมือครับนี่ครับ โอ้นี่ครับมีแต้มครับ นี่มาแล้วครับผม นี่ครับผม
หลุดปะ หลุด
หลุดเฟี้ยงเลย
โอ้ เครื่อง คันใหญ่ไหมวะ
ตอนนี้ก็ใจเย็นๆครับ ตอนนี้คันเขียวเริ่ม น้ำเริ่มนิ่งครับตอนนี้ นี่ตรงนี้ก็ นี่ครับผม ปลาสายยักษ์ครับ นี่ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่ อยู่ครับตอนนี้หมดอีกแล้วครับ นี่ นี่ครับผมใหญ่มากครับผม ครับ
หยุดแล้ว หยุด
เอา เอานี่ครับ มาเลยครับ ปลดเลย นี่ครับต่อตั้งนานนะครับนี่ ได้ <coughs> ไปเลยครับ นี่ครับผม สดสดเลยครับนี่ครับ นี่ได้กับข้าวเชฟโซดากับข้าวครับผม นี่ครับเทคนิคตกปลาทรายด้วยปลาเหล็กโคนครับนี่ลูกชายปลดก่อนครับอันนี้ นี่ครับ
โอ้พี่แตกเลยครับ
ปล่อยเลยปล่อยถังปลดตัวนู้นเลย
โห ตายเลยนะ
นี่ครับ มีตัวครับผมนี่ครับ
เอาไหม เอาไหม
เกี่ยวเหยื่อเลย
เอาไหม
ใช้เหยื่อรังครับเหยื่อรัง เอวิธีเหยื่อรังครับวิธีเอาเหยื่อรังออกจากรังครับผมเทคนิคง่ายๆครับ ตกเหยื่อรังมีตัวเสมอครับ จะเอาไม้ครับเอาไม้ เขี่ยเข้าไปครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ทำไมก็จะออกมา
อ้าวขาด ตัวนี้ขาด อะไรเดี๋ยวก่อน
นี่ครับเกี่ยวเหยื่อครับ นี่ครับผมมีตัวครับนี่โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ ได้วันนี้แล้วพอได้ตึงมือครับ เกือบโลเลยครับ นี่เกี่ยว
สู้กับปลาฉลามครับ
นี่ครับนี่ครับ
ปลาวาฬ
อยู่ไหมลูกนี่ครับ
อยู่ครับ
พอ นี่ครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็ลืมนะครับ นี่ครับตอนนี้ลุ้นอยู่ครับ ได้มาเต็มครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับ หม้อแตกครับผมหม้อแตกครับ นี่ครับหม้อแตก นี่ครับตอนนี้ครับเริ่มต่อเลยครับ ดึงครับตอนนี้ดึงเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ประมาณ โลครึ่งครับผม นี่ บรรยากาศครับตอนนี้ครับคอยครับ ต่อเลยครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้ครับดึงอยู่ครับดึงอยู่ครับ หรือปลาอะไรครับเดี๋ยวจะไปดูครับ ปลาเข้าหินนะครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวดูคันครับตอนนี้ครับ นี่ นี่ ดูครับได้ติดแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม ปลาเก๋าครับ นี่ครับ เก๋าครับผมปลาเก๋าครับเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่ครับปลาเก๋าครับนี่ครับได้มาแล้วครับ นี่ครับผม ของแท้ครับนี่ครับ นี่ครับวันนี้ครับปลาเก๋าแล้วครับวันนี้ไม่ผิดหวังครับวันนี้ได้หลายหลายชนิดครับนี่ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเลยครับได้เวลา ทำปลาแล้วครับปลาที่ไปตกมาวันนี้ครับนี่ครับ นี่ครับวันนี้จะทำเมนูแกงส้มครับเชฟโสด เชฟโสดจะทำเมนูแกงส้มครับนี่ครับ ปลาเก๋า นี่ครับปลาปลาเมนูตัวใหญ่ครับ อร่อยครับแกงส้มเนี่ย นี่ก็ปลาได้มาครับวันนี้ครับพี่โสดก็จะจะทำปลาครับ จะทำเลย นี่ ทำปลาครับตรงแข็งครับเอาน้ำใส่แป๊บนึงครับ นี่ครับนี่ก็จะเริ่มการขูดเกล็ดครับ สไตล์เชฟโสดครับนี่ครับรอบเดิมครับแกงส้มครับวันนี้ ครับ นี่ครับสไตล์เชฟโสดครับนี่ครับใส่ครับจัดไปครับเดี๋ยวหมดแล้ว ไก่ไม่คมครับใช้มีดตัด แกงส้มครับแกงส้ม นี่ครับนี่ก็ผ่าเลยครับตอนนี้มันครับปลานี่มันมากครับ โอ้ นี่ครับผม เชฟสูตรทำกับข้าวแกงส้มครับ นี่ครับ นี่ครับผมมันมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับผม เอาขี้มันออกครับ นี่ครับได้แล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำครับปลาเก๋าครับ นี่ปลาเก๋าครับผม ปลาเก๋านี่ของอร่อยครับปลาตัวใหญ่มีราคาครับโลประมาณ แล้วแต่จังหวัดครับมันภูเก็ตนี่แพงหน่อยครับโลประมาณโลสองร้อยสามร้อยโอ้ยจำเป็นอย่างนี้ครับนี่ขอโทษครับขอโทษนะผมครับกับเชฟส่วนครับข้าง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วเราจะไปก็ จะเริ่มครับจะเริ่มใส่หม้อตั้งน้ำครับนี่ นี่ก็ใส่น้ำครับใส่ประมาณครับผม นี่ครับใส่น้ำเสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องแกงครับผมใส่เครื่องแกงครับ เครื่องแกงรอให้มันเดือดเครื่องแกงแตกครับไม่เพราะนี่เครื่องแกงเราใส่ไปแล้วครับผม นี่ครับรอให้เครื่องแกงแตก ตอนนี้ก็น้ำแกงเริ่มเดือดเลยครับโอ้โหน้ำพุ่งครับได้เวลาแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาใส่ปลาแล้วครับนี่ครับ ปรุงแล้วครับผมเราจะเริ่มใส่ปลาครับนี่ครับนี่ปลาที่เตรียมไว้นะครับนี่คือ นี่ปลาที่เตรียมไว้ครับจะใส่แล้วครับผม แล้วก็จะใส่หน่อไม้ไปก่อนครับนี่หน่อไม้ครับหน่อไม้ นี่หน่อไม้ครับผม ใส่หน่อไม้ครับ จังหวะที่เราคอยให้นะหน่อไม้เดือดให้หน่อไม้สุกครับนี่เครื่องปรุงครับผม มี มีเกลือน้ำตาลเครื่องปรุงครับแล้วก็ขาดไม่ได้ครับคือน้ำมะขามครับผมน้ำมะขามแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่ชอบว่าจะใส่ประมาณไหนครับเดี๋ยวเชฟโสดจะใส่ให้ดูนะครับผม คอยแป๊บนึงนี่ครับตอนนี้ก็โอเคได้โอเคแล้วก็ใส่ปลาที่เตรียมไว้ครับนี่ครับ ใส่ปลาด้วยครับนี่ครับ เราไม่ต้องคนครับวันนี้ปลานี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับผมหน้าตานี่ครับนี่แกงส้มนะครับ แกงส้มปลาทะเลครับผมเป็น ไงคอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่ารสชาติเป็นแบบไหนครับผมเชฟโสดครับวันนี้ แกงส้มปลาทะเลครับ นี่ครับผม หน้าตาแกงส้มครับ นี่ครับแกงส้มหน่อไม้นะครับ คนใต้ขาดไม่ได้เลยแกงส้มต้องมีหน่อไม้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม เชฟโสดหากับข้าวครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้นี่ครับเชฟโสดหากับข้าววันนี้แกงส้มเดี๋ยวจะมาเริ่มวิธีปรุงครับปรุง ปรุงรสนะครับเครื่องที่เตรียมเอาไว้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมที่กลับไม่ได้ก็มะขาม นี่มะขามมีมะขามมีเกลือครับผมแล้วก็มีผง ผงชูผงชูแล้วก็น้ำตาลครับ นี่เราจะมาเริ่มใส่ครับ อย่าตกใจครับใส่ตามปกติครับผม เครื่องปรุงของเชฟสูตรครับปรุงอย่าตกใจครับมันมันก็มีหลายอย่างครับดูว่ามันเยอะ จะมีชูรสน้ำตาลแล้วก็เกลือครับผมนี่ครับส่วนผสมอยู่ในสารพีเดียวกันครับนี่ครับพร้อมใส่ให้มันละลายครับ นี่ แล้วแต่แล้วแต่ชอบครับว่าใส่สัดส่วนขนาดไหนผมใส่รสดีก็ สองช้อนน้ำตาลสี่ช้อนครับเกลือสามช้อนนะพอเน้น เปรี้ยวเผ็ดเค็มครับ นี่ครับแล้วเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่นี่ครับเนื้อมัน นี่คือปลาเก๋า นี่คือหัวครับ นี่ครับแกงส้มนะครับผมคือ รสชาติครับสไตล์เชฟโสดครับผม นี่ครับ นี่คือ นี่ครับมันนะปลานี่อร่อยมากครับ สไตล์เชฟโสดครับผม ตอนนี้ครับผมเนื้อปลาหน่อไม้คงจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวจะมาตักใส่ถ้วยนะครับผมมาดูหน้าตานะครับผมนี่ครับ ผมนี่คือหน้าตาแกงส้มครับหลังจากแกงเสร็จแล้วครับผมต่อไปก็ผมก็จะทานแล้วครับนี่ก็ฝาก ฝากพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาทุกคนนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ในช่อง ในช่องเชฟโสดหากับข้าวครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้าที่เข้ารับชมติดตามครับผมนี่ครับแกงส้มครับผม